สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บลูกหม่อนกันนะคะ ลูกหม่อนสุกเต็มต้นเลยค่ะ เยอะมากๆ เราจะเก็บแต่ลูกสีแดงฉ่ำๆ ออกดำๆนะคะ ก็คือเขาจะมีรสหวานมาก ส่วนสีแดงก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ เราก็จะยังไม่เก็บนะคะ เราจะเก็บที่มันเป็นสีแดงๆก่อน สีแดงๆดำๆก่อนค่ะ
ไม่กลัวมดเลยเหรอ
มดกัดเหรอ มันไม่กัดง่ายๆนะ
เห็น
โอ้ มีมด มานี่เร็ว มาทางนี้เร็ว กัด
จะพาไป
ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงไหน โอ้ นี่ไง ดำเต็มต้นเลยครับ สุกฉ่ำ
มันเหมือนต้นโกเบอรี่อะ
ต้นโกเบอรี่
ต้นโกเบอรี่
ว้าวว้าว เยอะมาก ฉ่ำๆ น่ากินมากเลย ไปทำโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมาก
ๆ ลองสิ ลองไปทำดู
โอเค เอาไปปั่นใช่ไหม เอาไปปั่นทำโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
นี่แก อันนี้สูงไปไหน
จะสูงไปไหน มันอยู่สูงครับ
เอ้ย เมื่อยมือ
เอามาดู ว้าว เป็นแบบนี้ครับ มดกัด
คือกินหมดแล้วไม่ได้กินต่อ
มด มด เป็นมด ว้าวว้าว มดแดงนี่เองที่มันกัดน้องเฟน ดูสิ เยอะมากเลย จะพากันไปทางไหนนะ จะพากันไปหาอะไรนะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ กัดเจ็บมากเลยนะมดแดงแบบเนี้ย โอ้โห เพื่อนเยอะเลย ไต่ไปตามกิ่งลูกหม่อนเลยค่ะ กิ่งลูกหม่อนหรือกิ่งมัลเบอรี่นะคะ ยิ่งลงไปก็ยิ่งเยอะ นางก็จะเดินตามกิ่งต้นไม้ไปค่ะ เอาตามไปดูกันค่ะ นางมุ่งหน้าไปทางไหน ตามไปดูกันค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว หาอาหารไปเก็บไว้ที่รังแน่เลย รังอยู่ตรงไหนนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ต่อไปยังต้นมะม่วง กิ่งลูกหม่อนพาดที่ต้นมะม่วง โอ้โห นางจะต่อไปที่ใบมะม่วงนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไต่ขึ้นไปตามใบมะม่วง และไปยังต้นมะม่วง ต้องมีรังอยู่บนต้นมะม่วงแน่ๆเลย เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะคะ โอ้โห เต็มเลยค่ะ รังของนางอยู่ตรงไหนนะ ไปตามกิ่งค่ะ ไปตามกิ่งมะม่วง นี่ไง รังมดแดง นางเอามาทำรังไว้ที่ใบมะม่วงนี่เองค่ะ อยู่บนต้นมะม่วงนะคะ อีกสักหน่อยนางก็จะออกไข่ เดี๋ยวเราก็มาแหย่ไข่มดแดงกัน